สวัสดีครับ ช่อง Assawintime ครับ วันนี้มาเล่นฮีโร่กิลเดอร์นะครับกิลเดอร์ เทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ตามสไตล์แบบ basic basic แต่ว่าในคลิปนะครับจะเป็นเจโมเล่นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เจโมเป็นคนเล่น roam ครับผม ก็จะมีเป็น ไอเทมพื้นฐานนะครับ ต้องออกรองเท้าลด cooldown ด้วยนะ จะได้ skill ได้บ่อยๆ stun ก่อกวนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหนึ่งพุ่งไปมีเกาะนะครับ แล้วก็ulti ล็อกเหมือนปกติ ไอเทมก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรแปลกแหวกแนว ทั่วไปตามปกติลด cooldown ถึง 35%นะครับ ของ roam เปลี่ยนตามสถานการณ์ แล้วก็ส่วน rune เรามาดูกันครับ rune จะต้องเป็น Desolate Protect Sustain นะครับ เพื่อให้เล่นง่ายตอนช่วงต้นเกมนะครับ เราจะใช้เน้นเจาะเกราะครับ มันจะ เล่นง่ายกว่าครับผม เซตนี้เลยนะครับ โอเค ชัดเจนนะครับ Protect ต้องยืนหน่อยนะครับกิลเดอร์จะมีจังหวะทั้งวงนอกวงใน ไม่งั้นเราจะไม่ไหวนะครับ ส่วนพลังแฝงเซตนี้เลยนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นเจาะเกราะครับ เน้นเจาะเกราะนิดนึง แล้วก็มานากับเลือดเอาไว้ยืนวงในด้วยครับ ตามนี้พบกันในเกมได้เลยครับ เนี่ยครับกิลเดอร์ ตามพื้นฐานนะครับ พุ่งไป แล้วก็ stun ได้1ที stun ทุก CC ทุก skill เลยนะครับ พุ่งไป stun แล้วเราได้โล่ด้วยครับ พุ่งไปผลัก หรือพุ่งไปล็อกแบบนี้ครับ เป็นตัวที่ ป่วนมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับ roam แล้วก็มี damage ด้วยนะ ผมว่าดีนะ patch ปัจจุบัน โดยทั่วไปแล้วนะครับกิลเดอร์จะถึกโดย skill ของเขาเองนะครับ พุ่งไปติดโล่ ulti ล็อกใครก็เถียงไม่ได้ ถ้าไม่โดนตัวตีไกลนะครับ แล้วก็ stun ท่า2ปกตินะครับ เขาจะได้เกาะอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมเกาะขาวๆเขาจะมีอยู่เรื่อยๆเลยนะถ้าเขาพุ่ง เนี่ยโล่ติดอีกแล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นออกของ mage จะคุ้มกว่านะครับ แต่ก็ตามที่บอกเลยครับ rune ยังไงก็ต้องใช้ Protect อยู่ เพื่อเล่นวงในด้วยครับผม ไม่งั้นจะบางเกินไปนะครับ บางจังหวะถ้าเจอตัว burst แรงๆเราเข้าแล้วหาย เนี่ยครับ เห็นไหมพอแทงได้บ้างนะครับ ช่วยเพื่อนได้อะไรได้ ถ้าล็อกสวยๆ แล้วจังหวะที่ roam เขาไม่มีล้างนะครับ ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติเราล็อกเนี่ย ถ้าเขาไม่มีรองเท้ากัน CC นะ เขาเดินไม่ออกเลยนะครับ ไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนะ ต่อให้โดนปลายวงรอบวงรอบนอกอะครับ มันก็จะค้างอยู่อย่างนั้น ถ้าเขามีรองเท้ากัน CC เขาจะขยับได้ทีละนิด ทีละนิด ทีละนิดนะครับ มันก็ยังแบบ นะ มี damage ด้วยนะครับ ถ้าล็อก เนี่ยครับ เจ๊หมูเล่นทำจังหวะได้ดีอยู่นะครับ แล้วถ้า2ที่ stun เนี่ยครับ มา stun โดนได้มากกว่า1ตัวนะ ถ้าเขายืนติดๆกัน ช็อตนี้พลาดแล้วครับ กลางหน้าป้อมเลยผลักกระเด็นเลยครับ <laughs> เจอเจ ช็อตนี้จิกจนตายเลยนะครับ 1 เปี้ยง พุ่งตามแล้วก็จิก ปกติถ้าเจอพวกแบทแมน พวกเพนอะไรเงี้ยครับ ตัวล้วงต่างๆเนี่ย เข้ามาถ้าเจอกิลเดอร์กลาง ulti อย่างนี้อยู่เลยนะครับ เพนกระโดดไม่ออกเลย แต่เราต้อง skill ก่อนเขานะ ต้องล็อกก่อน ไม่งั้นเราจะโดนใบทำอะไรไม่ได้นะครับ เนี่ยครับเห็นไหม เจอเจ๊จับไว้คาไว้2ตัว ขยับแทบไม่ออกเลย skill 2ของกิลเดอร์ค่อนข้างดีนะครับ เล่นคล้ายๆพวกมวยอะครับ คอยทำจังหวะอย่างเงี้ยครับ เปี้ยง เห็นไหมครับ เขาต้องหยุด พอนานพอสมควรเลยนะ stun เป็นตัวเปิดจังหวะระยะไกลนะครับ แล้วตัวอื่นต่อได้ ถ้าผมเอามาเล่นกับโดยปกติในคลิปเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เล่นกับวีล่าที่ผมเล่นนะ ก็จะเป็นตัวชี้เป้าอะครับ กิลเดอร์ หรือถ้าหัวใจของวีล่าผัดกันชี้เป้าก็ได้ครับ ใคร stun ได้ก่อนอีกตัวก็ตาม เป็น combo ที่ค่อนข้างจะโหดอยู่นะครับ ลองไปเล่นกันได้นะครับ เนี่ยครับ ไม่มีรองเท้าล้างนะครับ เห็นไหมครับ โดนปลายวงที่ผมพูดขยับไม่ได้เลยนะครับ จังหวะนี้ ติดขนาดติดปลายวงยังเดินไม่ออกเลยครับ
You have defeated an enemy.
ช็อตนี้ก็สลับกันครับ วีล่ามี stun ก็เปิดก่อน กิลเดอร์ตามอะไรแบบนี้ครับ ถ้ากิลเดอร์มี stun ได้ก่อนก็ stun ไป วีล่าก็ตาม damage เวททั้งคู่นะครับ เจอทอยก็สะดุ้งอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ส่วนใหญ่ patch ปัจจุบันเขาค่อนข้างออกทอยกันน้อยลงนะครับ เพราะว่ามันโดนเหมือนแบบโดนปรับลดความแรงเวท แต่แท้งก็ยังออกอยู่ครับ แต่ก็เล่นได้นะ ผมว่า mage ดูจะดีขึ้นนะ เพราะว่าเกาะเขียวก็โดน nerf รองเท้ากันเวทก็โดน nerf แล้วก็ทอยก็โดน nerf เพราะฉะนั้นพวกตัวเวทเราน่าเอามาเล่นนะ patch ปัจจุบันผมว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ของกันเวทโดน nerf ทุกชิ้นเลย patch ล่าสุดนะครับ
First blood.
สำหรับปู่กิวเองนะครับ ปู่กิว combo ได้หลายตัวมากเลยนะ ส่วนใหญ่ที่ดังๆล่าสุดนะเขาไป combo กับเอลสุนะครับ ที่ปู่กิวตันปุ๊บเอลสุยิง เหมือนเป็นตัวชี้เป้าให้ได้หลายๆตัวเลยนะครับ ปู่ชี้ให้เอลสุ ปู่ชี้ให้ วีล่า ชี้ให้ลิเลียนา ชี้แบบดีมากๆเลยนะครับ ลองไปหา combo กับปู่กิวได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็น stun แบบที่แบบระยะไกลจัดเลยเนาะ บางทีเราตามอย่างเงี้ยครับ เราต้องการที่จะหยุด1จังหวะเงี้ย ปู่จะทำให้ได้นะครับ stun ไกล พอเข้ามาจะโดนล้วงปู่แกก็สามารถกาง ulti ได้เนาะ อย่างที่พูดไปแล้ว และถามว่าปู่แกเองพิ้วไหมก็พิ้วนะครับ skill 1ได้ทั้งเกาะได้ทั้งพุ่งหนีพุ่งเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ จังหวะนี้ปู่สวยสุดๆเลยนะครับ stun ตายก่อนแล้วก็ล็อกตัวที่เหลือ เน้นๆครับ จับได้หมดเลยจังหวะนี้ เจอเจโม เดี๋ยวดูนี่นะครับ ช็อตนี้ mage ไม่ยอมกลับบ้านครับ เจ๊เลยจัดให้ ไปยังหาย <laughs>
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ไกลจริงนะครับเนี่ย ดูจังหวะตามเอรันดอร์นะครับ จิกจิกจิก ขนาดเอรันดอร์เองนะครับ โดนจิกจนตามทัน แต่ก็เป็นจังหวะลุมด้วยครับ ไม่ใช่ว่าปู่คนเดียว ถ้าเจอเอลดอร์พิวๆปู่ก็ตามไม่ทันอยู่ดีครับ เนี่ยครับ stun พอเริ่ม late game นี่แรงมากเลยนะ stun เปี้ยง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 อย่างกับเอลสุซูมเลยนะครับ แรงจัดๆ เปี้ยงเขาเดินกลับบ้าน <laughs> เปี้ยงเขาเดินกลับบ้านก็ได้เปรียบอยู่นะครับ ได้แบบเหมือนได้กดดันเนี่ยครับ เปี้ยงตาย เปี้ยงตาย ยิ่งถ้าแบบ late game นี่เราเล็งเป้าไปที่ carry กับ mage นะครับ โดยส่วนใหญ่ ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ carry กับ mage อย่าไปเล็งที่แท้งนะครับ วิธีเล่นช่วง late game เล็ง carry กับ mage อะโดนทีเกินครึ่งหลอดแน่นอนครับ เพราะว่าเราออก Boomstick เนาะ damage แรกที่อัดเข้าไปเปี้ยงเนี่ย มันคูณนะครับ แรงจัดๆ หมดดงครับ <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ ขอให้มีความสุขกับการรับชมในตัวอย่างคลิปที่เหลือนะครับ ก็ผมขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อีกนิดหนึ่งนะครับ พอดี ถ้าสมมุติว่ามีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ในคอมเมนต์ อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับ ว่าผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าแบบตอบผมหมายถึงว่าถ้าแบบคอมเมนต์มาเป็นคุยกันนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นแบบ 1 2 3 อะไรเงี้ย หรือว่าบอกนาทีอะไรเงี้ย ผมไม่รู้ว่าผมไปพิมพ์ตอบว่าอะไร เข้าใจไหมครับ <chuckles> โอเคครับ สวัสดีอีกรอบครับ บ๊ายบาย
Been defeated. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Kratos has been defeated. Enemy bloodbath. An enemy has been defeated. Enemy onslaught. Triple kill. You have defeated an enemy.